ฟุตบอลนะครับความยากของเขาคือไม่มองลูกฟุตบอลนะครับแล้วก็สามารถที่จะคลึงบอลได้
โอ้โห
พี่พี่ต๊อกก็มีความสามารถคลึงแบบไม่มองก็ได้เหมือนกัน
ครึ่งบอลเหรอครับครึ่งบอลเหรอครับ
ครับผม
โอ้โหพลิกซ้ายพลิกขวาเอาเข่าเล่นได้ด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้โห โค้ชโอ๊ตครับแบบนี้เอาไปเล่นในสนามได้ไหม
ถ้า basic ช่วงแรกก็ได้ครับแต่ถ้าช่วงเอาเข่าอะไรน่าจะลำบาก อ่
อ่า
อ่า
า
เสียงปรบมือหน่อยครับ
ปรบมือนะฮะปรบมือนะฮะเฮ้ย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 
โอ้โหย เฮ้ยอันนี้ไวอ่ะอันนี้ไวอ่ะ
โอ้
โอ้โหยมองไม่เห็นเลยไวมาก
โรนัลดินโญ่หรือเปล่า
โอ้โหเฮ้ย
แม่ อ้าวโอ้โห
ไม่ธรรมดาว่ะ
มาแล้วขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B เอาตกพอดี
นี่
อันนี้คือเหมือนเป็นท่าที่แบบทุกคนต้องทำได้นะ
เขาเรียกนะท่าแบบพื้นฐานของการ
ท่าพื้นฐาน อันนี้ใช้ได้จริงในสนามฟุตบอลเลยนะครับ
ใช้ได้ไหมโอ๊ต
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ อ่าคนต่อไป นี่โอ้ยอันนี้ขวาพิฆาตซ้ายนอนอยู่บ้าน
ขยันพูดอ่ะมึง
ต้องมีคนพากดิกีฬาต้องมีคนพากดิ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้โมโม
อ่า ฮะ
พอดีพี่เขาบอกว่าไม้หอนเอาหัวนี่
นี่ มาครับ
อ่า
เทพลูกชิ
นี่ครับ
มา
เชื่อไหมตอนเด็กๆผมเนี่ยแบบนี้เลย ยืนดูเขาแบบเนี้ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทำได้แล้ว
เราดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ
ใช่มันยากมากเลยครับ
ยาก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 เอาแล้ว หนุ่มรองเท้าน้ำเงิน
นี่
หนุ่มรองเท้าน้ำเงิน
นี่นี่
นี่
โอ้โหมีโยก
ไอ้อย่างนี้ใช้ได้นะโค้ช
แน่นอนครับถ้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้
สเต็ปโยก
เอา โอ้โห มาช้าแต่ชัวร์ทั้งซ้ายทั้งขวามีหลอกมีล่อ ขึ้นหน้าขึ้นหลังอ้าว
อ่าขอบคุณครับขอเสียงปรบมือ
สุดยอ ดสุดยอด
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
หน่อย อ่าแล้วเดี๋ยวเราแบ่งทีมสามสาม